อ้าวมาถึงพอดีเลย สวัสดีเสี่ยโจ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผม
โอ้นึกว่ารถไถคุณคนอยู่
โอ้ โอ้โห คุณพี่
โครงการใหญ่นะโครงการใหญ่
แอบมาวางแผนโครงการใหญ่ตรงนี้เองครับผม
โครงการใหญ่ซุ่มซุ่มโครงการใหญ่อยู่
ซุ่มเลย
ซุ่มโครงการใหญ่อยู่ครับ
<laughs> อืม
เอามาลงเมื่อวานนี่
นี่คันนี้นะ
เอามาลงเมื่อวาน
เดี๋ยวพี่มาใกล้หน่อย
เอามาลงเมื่อวาน
เร็วๆนี่ท่าน
นะ
เอา
ยกปั๊มเหรอหนักไหม
ว้า
<laughs> พี่
ครับ
เอามาจากไหนนี่
เอามาจากสุรินทร์ครับ
จากสุรินทร์จบไปเท่าไหร่
อ่าเอามาแสนห้า
แสนห้า
ครับ
นี่แสนห้าเนี่ย
ครบเลยถูกไหม
อู้
<laughs> จนวิ่งรีบวิ่งไปเอาเลยเห็นรีบวิ่งไปเอาเลย
แสนห้าเครื่องของอะไรนี่
ครบเลยเครื่องของอีซูหนึ่งเก้าห้า
อีสุอ๋อ
มันเกี่ยวข้าวได้ปกติอ่ะเกี่ยวได้ปกติเลย
หกเอช อี
มันอาจจะ
อืม
ไปด้วย
หักไหมอ่ะ โอ้โหหักแล้ว เกี่ยวมุกข้างหน้าข้างหน้า
เอา
เอ้า ลอย
โอ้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 
วางก่อนก็ได้วางก่อนไหม หรือเอาไว้นู่นเลยไว้นี่ก่อน
หันหลังก็
โอ้ หนักน่าดูเลย
วางไม่บอกเลยอ่ะ
อันนี้ปั๊มอีตันยี่สิบสองใช่ไหม
ครับสองอิตันยี่สิบสอง
อีตันยี่สิบสองตัวนี้ได้อะไรบ้างพี่แสนห้าเนี่ย
ได้ทั้งหมดเลย
ครบเลย
ครบทั้งหมดเลยเครื่องยนต์
ครับ
หก เอช อี ร้อยร้อยเก้าห้า
อ่าครับปั๊ม
ปั๊ม
คู่
อีตัน
ซ้ายขวา
เฮ้ยปั๊มไอ้ไดกินใช่ไหม
ไดกินยี่สิบสองครับ
ไดกินยี่สิบสองครับ
ซ้ายขวาแล้วก็ปั๊มไอ้มอเตอร์ตัวเดินโคเก้าศูนย์
นี่นะ
ครับมอเตอร์ตัวเดินอย่างดีเลยสายันมาดูแล้ว
อ๋อ นี่
สายันมาดูแล้วบอกโอ้ เจ๋วเลยอ่ะ
แสนห้าเนาะ
อืม
แล้วพี่จะทำอะไรฮะนี่
อ่าไอ ก็ทำตามน้องสายันเลย
ทำตามสายันเลย
<laughs> ใช่ใช่
รถอัดฟาง
รถไฟฟ้ารถแทร็ก
โอ้โหเซโจ
ครับ ว่างๆไม่ได้ทำอะไรนะหางานทำ หางาน
<laughs> แล้วรถอัดฟางของพี่นี่มีแผนจะเอาตู้ของอะไร
จะเอาของถ้าไม่อินเตอร์ก็จะเป็นของจอห์นเดียครับ
นาน
มันจะเป็นระบบเกลียวไง
ถูกทางเลยถูกทางเลย
เป็นระบบเกลียวเพราะผมดูมาหลายหลายตัวแล้วมันระบบเกลียวมันจะ work กว่าถ้าเป็นลักษณะนี้
อืมใช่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 
ครับ ระบบเกลียวดันมันจะดีกว่า
นี่ครับ สีโจบ้านเดียวกันกับน้องสายันเลยครับผม นี่อยากจะทำรถอัดฟางครับ ผมแอบมาเจออยู่ซุ่มอยู่ตรงนี้เองนะ
ซุ่มซุ่มครับซุ่มซุ่มเพิ่งลงเมื่อวานเอง
<laughs> เพิ่งมาลงเมื่อวานนี้เองครับผม
ครับลงเมื่อวานวันนี้ชำแหละเลย
อืม แต่ปกติคันนี้ก็เกี่ยวได้ไหมพี่
ก็ได้ปกติครับแค่มันเป็น
เกี่ยว
รถรองกระสอบ
อ๋อรองกระสอบ
ครับรองกระสอบแต่เขาแปลงเป็นอุ้มแล้วก็เนี่ย
แปลงไปอุ้มแล้ว
แปลงอุ้มไม่ไม่ไม่ค่อย work เขาทำแปลงเป็นอุ้มไม่ค่อย work ก็เลยเขาขี้เกียจไปขี้เกียจไปโมอีกนะเขาก็เลย
อ๋อ ครับ
ลูกเขาขับวัยรุ่นขับก็เลยเพื่อนเพื่อนเขาเล่นหกล้อกันไงเขาเลยอยากเล่นหกล้อเขาหาตังค์ไปทำหกล้อเขาเลยขายนี่ออกครับ
อืม โอ้ ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ เอ่อ สี่สิบสองบอกพี่หรือเท่าไหร่ ช่วงล่าง
ตัว ตัวไหนครับ
ข้อ
ข้อไม่แน่ใจไม่ได้นับแต่เป็นตัวเดินสิบ
ตัวเดินสิบแล้วก้อนพี่ก้อนของอะไร
ก้อนแปดตัวไหนครับก้อนไหน ก้อนไม่แน่ใจแต่ช่วงล่างเป็นของไอ้แทรกเตอร์ผ่า
อ๋อ นี่นะ
ครับ ก้อนเห็นบอกเห็นน้องสยันมาดูเห็นบอกว่าเป็นของไอ้
ก้อน
อะไรนะเขาเรียกอะไรที่ว่า
มอเตอร์สวิงเหรอ
อ่าสวิงสวิงอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อเป็นเป็นชุด
ครับสวิง เขาบอกเหมือนเหมือนเหมือนของสายันอ่ะ
เอลสวิงเอลสวิงแต่ว่ามอเตอร์ตัวเดินนี่ของโคเก้าศูนย์เนาะ
อ่าเอลเอลสวิงเหมือนกันว่างั้น ครับโคก็
โอ้ของดีเลยแหละ ได้ปั๊มเลยกินยี่สิบสองตัวนี้จบเลย
สายันบอกจบเลยมาเจ๋ววันนี้ครบเลยโซ่โซ่โซ่ยังสวยเลยโซ่เหลือๆเลย
เครื่อง โซยะโอ้โห พร้อมใช้แล้วพี่เนาะ
ครับ
โอ้โห
ติดมวยห้องนึงติดมวย
ได้เครื่องร้อยเก้าห้าด้วยเอ้ยตัวนี้ของพิซูหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่เขาอีซูครับ
เอออิซูอิซูอิซู
อีซู
อืม ใช่ใช่ใช่
อีซู เดี๋ยวหาโบสวยๆมาใส่หน่อยมีโบออยมีโบตรงไหนมือแถว
หกเอชอี ร้อยเก้าสิบห้า
ในมือสองแนะนำบอกด้วยเด้อ
เทอร์โบนะ
อ่าโบโบผมจะติดโบ
เอาใครมีเทอร์โบให้ติโจเอามาใช้หน่อย
อ่าติดต่อทางเสี่ยนุ้ยด้วยติดต่อมาเลย
นะติดต่อมาเลยครับผม
ครับ
โอ้ปั๊มนี่ยังสวยเลยนี่ ปั๊มไม่มีเยิ้มเลยพี่เนาะ
ไม่มีครับ
ตัวนี้ เอ๊ะมันเป็นทรงของอะไรเนาะนี่
ตัวไหนครับ
รถคันนี้เนี่ย
ไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจมันมาอู่มันมาหลายทอดมันแปลงมาหลายทอดเหลือเกินครับหลายต่อ
อ๋อ โอ้เหมาะเลยพี่
roller ผมเช็คดูทั้งหมดแล้วมันใช้ได้หมดมีแตกลูกเดียวแตกลูกไหนเนาะนี่โอ้ยลูกฝั่งนู้นหรือเปล่า
นี่ แตกลูกเดียว
roller แตกลูกเดียวครับ
อ๋อครับ
เกี่ยวนาปีเหมือนกันเกี่ยวนาปีก็จอด
เพิ่งเกี่ยวหน้าปีที่ผ่านมานี่นะ
อ่าใช่ครับเกี่ยวนาปีที่ผ่านได้สามร้อยเอง ได้สามร้อยเขาจอดก็บอกโอ้ไม่ไหวซ่อมหมดเยอะ
เออ
เลยขายทิ้งขายเอาดีกว่า
แสนห้า
เขาลงลงโพสต์ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะผมเปิดเจอ วิ่งไปดูวิ่งไปเอาเลยจองเลยพอกลัวกลัวคนอื่นจะเอาไปก่อน
เปิด อันนี้เขาแถมแบตมาด้วยนี่
อันนี้เป็นของผมเอง
บอกแบตซื้อมาเอง
อ่ะผมเอาผมเอาของไอ้รถเกี่ยวผมมาใส่
อ๋อ แล้วรถเกี่ยวพี่ค้างขายยัง
อ่าลงขายแล้วแต่ยังมีแต่คนติดต่อมาแต่ยังไม่เข้ามาดู
ปล่อยไปเท่าไหร่
อ่าทั้งรถเกี่ยวทั้งเทรลเลอร์มันจะ ตอนนี้อยู่ที่เก้าครับ
เก้า
เก้าแสน
เก้าแสน
ทั้งคู่เลย
ต่อรองได้ไหม
เอาลองได้ครับนิดหน่อย
ของรถเกี่ยวพี่ของเอ่อปลดหนี้เนาะปลดหนี้ปีไหน
ของปลดหนี้ ห้าหก
ห้าหก
ครับ
ขอ
ห้าหกเครื่อง อ่า เอชโอ
ฮิโน่
โย เอช โอ
เจ็ดอีเจ็ดดีร้อย
เอชโอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้าเทอร์โบครับ
อ๋อฮิโน่ฮิโน่
ฮิโน่
ก็ขายเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะแวะเข้าไปรีวิวให้
ขายเหมือนกัน
เอฟ ซี ดูเผื่อใครสนใจนะครับ
เผื่อใครสนใจ
อืม เอาเดี๋ยวมาดูต่อพี่ <laughs> โอ
ย้อนแสง้ร้อนใครสนใจ
ส่วนนี้
ปากเกียวสนใจตู้ติดต่อมาเด้อ
ปากเกียว ใครสนใจปากตัวนี้
ครับ
โอ้ยังสวยเลยครับผม
ครับเห็นตายันบอกว่าอยากสวยเลยเนี่ยขายได้เหมือนกันถ้าใครเอาไปทำต่อ
ตัวนี้มันเหมือนปากของอะไรพี่ เขาโมโมเองหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ สาม
อันที่สามสามหรือว่าสองเมตรแปด
น่าจะสองเมตรแปดต้องหัว
อืม
แต่สองเมตรครึ่งไม่น่าจะใช่น่าจะยาวกว่า ไม่สองเมตรแปดก็สามเนี่ยแหละครับแต่ช่วงไอ้
อืม
ไอ้ดาวเนี่ยมันจะเต็มเลย
ครับ
ครับ แล้วก็พวกไอ้เนี่ยไอ้หัวจรวดอะสายันบอกว่าเสียดาย
โหจรวดยังดีเลยเนาะ
ว่าจะมาถอดเอาอยู่สายันบอก
<laughs>
ก็ยังมาถอดซื้อเอาอยู่เอาไปเปลี่ยนรถเกี่ยวเขาได้
อ๋อ อืมอืม
ผมมันสวยๆอยู่
สายันวันนี้ก็จอด
อืมเขาก็บอกว่าจอดอยู่วันนี้มาเล่นนี่แหละเมื่อกี้
อืม จะทำรถอัดฟาง อ๋อ แล้วพี่ปากจะทำยังไง ย่อไหมหรือว่าขนาดเท่าเดิม
ปากปากต้องต้องต้องดูตัวตัวนี้มาก่อนครับต้องดูตัวอัดฟางมาก่อนตัวอัดมาก่อนครับต้องดูทรงมาก่อน
ตัวอัดตัวอัดก่อนอืมอืม แต่ว่ามองมองแล้วใช่ไหม
ครับครับมองมองไว้หลายแบบแล้วครับ
อืม ว่าจะเอายี่ห้ออะไร
ตัว อ่าว่าจะเอาเยอะเอามีมีสองยี่ห้อครับตัวอัดฟางที่จะเอา
อืม
อย่างอื่นไม่เอามีของจอห์นเดียกับอินเตอร์แค่นั้นแหละเพราะมันเป็นเกลียวอยู่แล้ว
นั่นแหละ
ครับตัวตัวกวักไม่เอา
อืม
ข้อเสียมันเยอะ
เนาะ
ครับเวลารถพวกนี้มันจะวิ่งไว
อ่า
มันวิ่งไวแล้วถ้าไม่ไม่ใช้เกลียวมันจะมันมันกวักไม่ทัน
อืม
มันจะดันดันดันฟางไปไม่ทันแล้วฟางมันจะย้อน
นั่นไง
ครับฟางมันจะย้อนต้องเป็นเกลียวอย่างเดียวมันถึงจะจะ work
โอ้
มันจบปัญหาครับ
มันจบเนาะมันจบเลย
ครับมันจบมันจบเราต้องเอาที่เดียวมันจบ
นี่แหละนี่แหละครับคนจริงครับผมแม่ไม่ร้องรำทำเพลงครับผม อยากจะทำก็จัดเลยครับ
จัดเลย
<laughs> เซโจ ธุรกิจหนูเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ ตอนแต่โควิดมาก็มันก็ซาซาลงอ่ะ
ซาซาหน่อยเนาะ
มันเบาลงแต่ถามว่าพอไปได้ไหมก็พอปล่อยได้เรื่อยๆครับตอนนี้แต่ก็มีแค่ส่งส่งส่งไปกรุงเทพ
อืม ครับ อ
ส่งไปืกรุงเทพส่งให้พวกทำงานกรุงเทพเนี่ยครับเขาจะมีกำลังการซื้อ
ม ครับ อ๋อเซโจก็มีธุรกิจหลายอย่างครับ
แต่ก็พอส่งได้
เริ่มต้นรถเกี่ยวข้าว อ่า แล้วก็มา
หนู เลี้ยงหนู
ขยายพันธุ์หนูส่งออก
ครับ
ขายดีนะครับผมมี เอฟ ซี มีลูกค้าติดตามเยอะ ตอนนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับ
ครับครับ
สำหรับคนเลี้ยงหนูนะครับแล้วก็
เข้ามาดูงานได้ครับ
ตอนนี้พี่ก็อยากจะ เอ่อเล่นรถอัดฟาง
ครับ
อืม อยากจะลองดูเผื่อว่า
เพราะ แถวบ้านเรามันยังไม่มีแบบล้อแทร็กเวลาเขาเกี่ยวทีก็มีแต่ถ้ารถ
อืม ใช่ใช่
ไถจะลงเนี่ยมันต้องรอให้ดินมันแห้ง
ใช่
อ่าดินมันแห้ง
ก็รอคิวกันหลายคิวก็ข้าวเอ่อฟางก็ไปก่อนแล้วนะ
รอคิวเยอะ ใช่ครับ
อืม
ก็เลยถ้ารถแทร็กมาถ้าฟางแห้งสองสามวันหลังเกี่ยวก็สามารถลงได้เลย
ครับครับ อันนี้ ชุดตู้นี่ ถอดออกขาย
ครับขายชุดตู้ขายชุดปากขายครับ
อะไรอะไรก็อยากได้ก็มาดูนะครับ
ครับมาดูมาเลือกเอา
อยู่ที่บ้านน้องสายัน
ครับบ้านเดียวกันเลยครับ
<laughs> เดียวกันกับน้องสายันนะครับ
บ้านเดียวกันเลยครับ หมู่บ้านเดียวกันเลยครับ
โอ้โหบ้านเดียวกันกับน้องสายันเลยครับผมแม่เอ้าก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ในการ เอ่อทำ
เดี๋ยวติดตามดูว่า
รถอัดฟาง
หน้าตาจะเป็นยังไง
นั่นแหละติดตามแน่นอนครับผมเซโจนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะบิ้วใหม่เลย
เดี๋ยวจะบิวใหม่แล้วจะมาดูครับผมว่าพี่แก เอ่อจะวางรูปแบบลักษณะอย่างไรแล้วทีมงานพี่
วางรูปแบบระบบของ ครับ
ทำกันมือเองลงเองมือเอง
ก็ทำกันเองเนี่ยครับบางคนนี่แหละ
<laughs>
ไปเรื่อยๆว่างงาน
อืม
แต่ถ้าเดี๋ยว ผมก็ จะลงให้ดูเรื่อยๆถ้าใคร
อืม
พอลงพอมันทำเสร็จแล้วถ้าสนใจก็มาติดต่อคุยราคากันได้
ขาย ขายด้วย
อาจจะถ้าราคาถ้าราคาโอเคก็ขายแต่ถ้า
เอาลองดูก่อน อืม
อยากให้ ทำให้มาต่อให้ก็ได้ครับ
ครับรับต่อด้วยรับต่อให้ด้วยนะครับ
รับต่อให้ใช่ครับ รับต่อให้มาคุยกันเอาครับคุยได้
เอา เดี๋ยวลองดูผลงานของพี่แกนะครับผมก็
ครับลองดูผลงานก่อนก็ได้ครับ
อยากจะได้รถอัดฟาง เอ่อแบบไหนสเปคอะไรยังไงมาคุยกับพี่แก
อ่า
แล้วก็สรุปราคาแล้วก็ทำนะครับผม
ครับถ้าในพื้นที่ใครยังไม่มีเนาะ
อ่าพอ
ผมว่าได้เปรียบเนาะถ้าครับถ้าขึ้นก่อนเนาะ
ถ้าใครทำได้ก็โอเคเลยครับ
ครับ รถเกี่ยวมันเยอะแล้วตอนนี้หลากหลายครับ
อืมรถเกี่ยวข้าวเยอะครับ
ครับ
นี่ครับถือว่าเป็น โอ้โห
นิมิตใหม่
ฟ้าผ่าเลยนะ <laughs> เปรี้ยงเลยนะ โอ้โห
เรื่องเลยลงเลย
ลงมา
ตัดสินใจเลยเอาลงเลยมาตัดเลย
ตัดสินใจเล่นเลยครับผม
ครับ มองว่ามันไปได้ยาวครับมองมองว่ามันไปได้
แล้ว อืมแล้วตู้อัดพี่จะไปเอาที่ไหนยังไง
ตอนนี้มองดู หลายที่ครับในแถวสุรินทร์อะเยอะ
อืม
สุรินทร์ก็เยอะแต่ ดูราคาก่อนว่าราคาที่เรา เอาที่มันถูกที่สุดอะ
อ่ะคือต้องการอยู่แถวสุรินทร์ก่อนใช่ไหม
อ่าเอาการที่มันใกล้เคียงที่สุดแต่ตอนนี้มองมองอยู่เห็น
เอา ราคาพี่เอาอยากได้ราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณแสนกว่านี่แหละครับ
ประมาณแสนกว่าเพื่อ
แต่ตอนนี้ติดติดต่อไว้ที่สุโขทัยแล้วล่ะแสนแสนกว่า
อืม อ๋อแสนกว่าเนาะ
ตัวหนึ่งใช่ครับเป็นของอินเตอร์ครับ
อินเตอร์
ครับ
อ๋อเอาของอินเตอร์ครับผม
ติดต่อไว้แล้วแสนกว่า
นี่ครับ ก็ได้มาชมนะครับผมตอนนี้กำลัง รื้อเลย
หรือ
<laughs> เอาปั๊มออกก่อนใช่ไหม
ครับเอาปั๊มมาแล้วก่อนเดี๋ยวตัวตู้ตอนนี้คอถอดแล้วตัวตู้เดี๋ยว อ่าจะตัดไว้แล้วก็ให้รถอ่านี่มายกให้
โอเคโอเคครับผม
ครับให้ยกลงให้ครับ
เออยังไงก็ ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับรถอัดฟางของเซโจ้ครับผม วัยรุ่นหนุ่มใหม่ไฟแรงบ้านนาราครับผม
บ้านอาราเนาะ บ้านอารา ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอ้า ยังไงก็ขายด้วยนะตัวนี้
ครับ
ก็ราคาก็มาคุยกับพี่เอานะครับ โทรมา เบอร์อะไรพี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามห้าสอง
สามห้าสอง
หกศูนย์สองห้าครับ
หกศูนย์สองห้า ครับอยากได้ส่วนไหนอะไรยังไง
ครับ
เอ่อ แต่ยังไม่ขายเป็นเศษเหล็กใช่ไหมพี่
ยังยังครับยังครับให้เป็นตัวเลือกก่อน
ยังยังนะก็คือขายเป็นอะไรก่อนเอ่อ
ครับให้เป็นตัวเลือกก่อนเผื่อมีใครเอาไปทำเป็นอะไร
พวกเกลียว พวกเกลียว พวกท่อ พวกอะไรเนาะ นี่นี่นี่พวกนี้
ตัวไหนใช้ไม่ได้เดี๋ยวก็เป็นเป็นเศษเหล็กช่างกิโลครับ
อ่า อะไรอะไรใช้ไม่ได้ก็ค่อยขายเป็นเศษเหล็กครับแต่ว่าตอนนี้ขายเป็นอะไรก่อนนะ
ครับครับ
เออ พวกข้างในนี่ยังดีไหมพี่ พวก
ขึ้นดูได้
ซีรอกซีอะไร
ได้ไหมขึ้นดูได้ครับ
ดูนี้เห็นนะ โอ้ยังดีอยู่ครับ ยังดีอยู่
ได้อยู่
ยังดีอยู่ครับผม เอาไปใช้ได้ครับผม ก็ น่าจะขายไม่แพงนะ แต่ก็ขายแพงกว่าราคาเล็กหน่อย
นิดนึง
<laughs> นิดนึงนิดนึง
ครับ
<laughs> นี่ครับ โอ้โห
ได้ไหมลูกพี่
ล้อนำเบอร์อะไรพี่สิบหกบอก
ล้อนำล้อนำสิบแปด
สิบแปด
ครับแปดเห็นเขียนไว้สิบแปด
อ๋อ ล้อนำสิบแปด ตัวนี้น่าจะประมาณสี่สิบสองไม่สี่สิบสองก็สี่สิบห้าข้อ
ผมไม่ได้นับดูข้อข้อมันน่าจะน้อยกว่าเพราะมันใน ไอตัว roller มันแค่แปดเอง
อืมสี่สิบสองบ่ รุ่นนี้
แต่ครบเลยนะมานะครบเลยใบผมว่าใบใบมันหนาดีใบ
โอ้ ได้เลยพี่ได้เลย ตัวนี้แหละเหมาะกับรถอัดฟางแล้วไม่ต้องไปใหญ่มากหรอก
ผมว่ามันน่าจะตะกุยตะกุยดินดีเนาะใบเงี้ย
ครับครับ ใบนี้แหละที่ก็ปากกลางก็ใช้กัน
ครับ
ช่วงล่างก็ยังโอเคนะพี่เนาะแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับข้างล่างเดี๋ยวตัวไหนนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยเชื่อมใหม่
อืม ครับ
ปิดใหม่
อืม
เก็บสีใหม่อะไรใหม่หมดครับบิ้วใหม่
โอ้ โอ้แจ๋วเลย
ได้ครบเลยผมผมดู
ได้ครบเลยอ่ะ
ได้ครบเลยได้ครบเลยครับ
ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรเนาะ
ครับผมว่าได้ครบเลย
ได้ครบแบบนี้ก็แจ๋วแล้วเครื่องตัวนี้เช็คได้ยังพี่ ดีไหม
เครื่องเขาก็ให้น้องที่เป็นช่างเครื่องไปดูให้เขาก็บอกว่าโอเคนะดีแค่ตัวเรียกอะไรซีลบอก
อ่าซีน
ว่าพวกซีลตอนนี้มันมันมันน่าจะมีรั่วอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวเอาให้น้องเขามาจัดการให้
เยอะหน่อยอ๋อ ครับ
ครับ
ให้แต่เครื่องโอเคก็โอเคแล้วนะครับ
เปลี่ยนซีล แต่เครื่องอะไรโอเค
ปั๊มยี่สิบสองนี่ก็เหลือเหลือแล้วพี่เนาะ
ครับ
อืม
ก็จะติดเบอร์ให้มันสวยๆหน่อย
อืมติดโบก็ยิ่งแจ๋วเลย
ทีเดียว
สตาร์ททีเดียวชึ่งเลยจอดทั้งจอดเกือบเกือบครึ่งครึ่งปี
อืม
ลูกตาลูกตา
โอ้นี่บ่ช่างใหญ่
นี่แหละช่างใหญ่จะเปิดอู่นี่
นี่นะ
นี่อะไรเปิดอู่แล้วนี่เปิดอู่ตรงนี้แหละ
ป๊าด
แล้วซ่อมคันนี้เสร็จแล้วเปิดอู่เลย
จูลมัน
ช่างใหญ่
เปิดอู่ซ่อมพวกรถไถรถอะไรด้วยเอาบิวครับอ่าใช่ใช่ใช่
นี่นะ <laughs> เอา
เอา
ไม่ยากครับ
นี่ก็ว่างๆว่างๆก็จะจัดเปิดอู่
เอาเข้าไป
เปิดอู่เลยเปิดอู่เลยเดี๋ยวเอฟ
อู่เลย
ซี ดูเดี๋ยวตามมา
ซ่อมรถทงรถไถ
อืม
ไถเล็กไถใหญ่บิว
แกมีประสบการณ์มาก่อนไหม
ครับแกทำแกทำมาก่อน
อ๋อเดิมทีก็
เป็นช่างโรงงานอยู่แล้ว
ทำรถมาก่อนเป็นช่าง
เป็นช่าง
อ๋อ แสดงว่าพวกเชื่อมพวกอะไรนี่คือ
ผมจบมาก่อนแล้ว
โอ้โห
ได้หมดได้หมดเลยไหม
จบเลยครับแบบแบบนี้
ผมไปเมืองนอกไปเชื่อมมาเมืองนอก
นี่นะ
ครับ
ครับ
อู้
ไปมามากี่ปีเมืองนอกนะ
ไปสองปี
สองปี
ช่างเชื่อมเมืองนอกนี่พี่ถ้าไม่ได้มาตรฐานนี่ไม่ได้นะเนาะ
ก็ไม่ได้หรอกผม
อันนี้ก็ช่างเชื่อมนี่ช่างเชื่อม
ใช่
ผมทำอะไรถ้าไม่ถ้าไม่ดีไม่งามผมไม่เอา
มาจากเมืองนอกนี่ช่างเชื่อมมาจากชลบุรี
ครับไอ้ลุงเชื่อมอะไรเชื่อมพวกท่ออะไรไง
เสื้อเหลืองมาจากชลบุรี
ตู้ท่อน้ำมันท่อเอ
ไง โอ้ท่อน้ำมันนะพี่ ต้องสอบต้องอะไรด้วยไหมเนี่ย
โอ้สอบถ้าไม่สอบ
ใช่ใช่
กว่าจะ
ไม่ไม่ได้
ผ่านได้ไปอยู่ต่างประเทศน่ะได้เงินดีนะ
อ่า อ้าวมูอะไร ไปอยู่เจ็ดด้าท่อน้ำมัน
โอ้โห เราก็เจอตั้งนานไม่นึกไม่ฝันว่าลุงจะเป็น
แล้วก็โรงงานผมอยู่สิบยี่สิบกว่าปีนะ
โรงงานก็ยี่สิบกว่าปีอีก
ทำทำโรงงานในกรุงเทพสิบกว่าปี
โอ้โห เอาเดี๋ยวได้ชมผลงานลุงชื่ออะไรนะผมลืมชื่อ
ลุงเจริญครับ
ลุงเจริญครับลุงเจริญ
เดี๋ยวจะเปิดอู่เจริญ
อื <coughs> ม
อู่เจริญทรัพย์
อูเจริญการช่างบ่
อู่เจริญทรัพย์
อูเจริญทรัพย์
ครับ
<laughs>
เจริญไม่พอมีทรัพย์ด้วย
เอา <coughs> อ่า เอาไม่แน่นะพี่นะ
ครับ
คันนี้เสร็จเดี๋ยวบีคันต่อไปตามมาอีกใช่ไหม
เผื่อมี ถ้าทำได้สวยได้แจ๋ว
ถ้าถ้ามีใครสนใจก็บอกมา
เออก็ตอนนี้
อ่า คอยติดตามดูว่ามันจะออกมายังไง
บอกบอกถ้าช่างที่นี่รับประกัน
อืม
ความเรียบร้อย
อ๋อ
รับซ่อมให้ฟรีสามเดือน
คอมฟรี โอ้หลังจาก
อ่า
<laughs> หลังจากเอาไปแล้วใช่ไหม
หนึ่งฤดูกาลหนึ่ง
อ่า
โอ้
ฤดูกาล
<laughs> คือถ้าทำที่นี่ก็
หนึ่งฤดูกาล
ฤดูกาลอ๋อฤดูกาลเกี่ยว
คือ
เออหนึ่งฤดูกาลเลย
ไอ้ไอ้ลงลงลงนาปี
โอ้ แส
รับประกันให้เลย
แสดงว่าโปรโมชั่นดีนะครับผมนี่เปิดอู่ใหม่เนี่ย
service service
service มากเลยครับผม
มาใส่ครับ
service ปาลูซัน
นี่ครับ
อืมไม่ใช่อ่ะอ่ะ
อูอูเจริญแล้วพี่
เห็นทราบครับจะติดป้ายแล้ว
เจริญทรัพย์
อูเจริญทรัพย์
ครับผม
นี่ครับ อูเจริญทรัพย์อ่ะยังไงก็ฝาก
อันนี้ใจมัน
อ่า เอฟ ซี กันด้วยครับผมรถอัดฟางล้อแท็กคันที่สองของบ้านนาราครับ
เดี๋ยวนี่เวนี่เวกินมา
นี่นี่อันนี้กระบอกเลย
อยู่บ้านเดียวกันกับน้องสายันเลยครับผม
เตะมันก็ตุ๊กตา
จะล็อกอันนี้สิลุ
เป็นนู่น
นี่ครับ
เป็นตุ๊กตา
นี่
ตุ๊กตาได้นี่หอยเตอ
จัดมาแสนห้าครับ ครบจบเลยครับผม ครบทุกอย่างเลยครับ
วิลว่าวิลเราลองไปแล้ว แต่นี่วิลได้นี่มัน
พึ่งรื้อกันเลยครับผม เอ้าโอเคครับผมยังไงก็
แล้วก็บักเราเลย
ฝากขอบคุณ เซโจ้ด้วยครับผมเซโจ้
เออมันอยู่แต่เป็นลำเนี่ยอยู่นี่จริง
นะ
นี่มันนี่ก็นี่นี่เนี่ย
<coughs> ที่ให้เราได้มาถ่ายทำครับผมยังไงก็ติดตามกันด้วยครับผมรถอัดฟาง
เราอยู่แต่เป็นสมุนเลยท่านเรามู เจ้าเจ้า นี่นี่ อ่ะเกือบเกือบอ่ะ
คันที่สอง ของบ้านนาราครับ ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากฝากกันด้วยครับผม
เยิน
ว่า หลังจากที่เอาตู้ออกมาแล้ว พี่แกจะวางโครงสร้างอะไร แต่ว่า ตู้อัดของพี่แกนี่
ดอกใจจะเอาเลยดอก
พูดดีๆครับผมพูดดีๆนะ
อะไรมึงเล็กเกลือลิงถวย
ใช้ระบบเกลียวหมดเลยนะครับผมนะ
ใจมา
เอาติดตามคลิปหน้าครับผม ตอนต่อไปว่าจะ
นู่นงานพี่ดู
ทำยังไงต่อ
ไปจ้าไปตะบะดอก
ติดตามทีมงานเซโจ้
ได้ถอดอยู่แล้วแหละ
บ้านนารานะครับผม ก็ พี่แกก็ถือว่าเป็นหนุ่มหนุ่มวัยรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับผม นะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับติดติดตามเอาขอบคุณคุณพี่มากครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ